ต่อมาเรามาดูสมบัติ inverse matrix ครับผมโอเคเราตะลุยกันมาถึงท้ายๆเรื่องแล้วเนาะมาดูกันครับผมสมบัติ inverse matrix ครับข้อ 1 บอกว่า เขากำหนดให้ AB เป็น non singular matrix non sing คืออะไรนะ det ไม่เป็นศูนย์นั่นเองโอเค เดี๋ยวพี่เบิร์ดโน้ตให้หน่อยนะ non sing เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้า det เป็นศูนย์มันก็คือหา inverse ไม่ได้นั่นเอง det ไม่เป็นศูนย์โอเคนะทวนนะทวนเข้าไป det ไม่เท่ากับศูนย์ non sing ไม่เอกฐานไม่เอกฐาน det ก็ไม่เท่ากับศูนย์โอเคเนาะมาดูกัน ข้อหนึ่งบอกว่า a inverse คูณ a เท่ากับ i โอเคอันนี้รู้อยู่แล้วถูกป่ะตรงข้ามคูณกันก็ได้เท่ากับเอกลักษณ์นั่นเอง i แล้วก็ a คูณ a inverse ก็เท่ากับ i เหมือนกันโอเค ตรงนี้ครับเราจะสามารถนำไปตัด choice ได้ น้องจดเลยตัด choice ได้ ใช้ตัด choice ได้ หรือว่าการเช็คตัวเลือกนั่นเองโอเคป่ะยกตัวอย่างครับยกตัวอย่างเช่นพี่เบิร์ดให้ตัวนี้มาครับเช่น พี่เบิร์ดให้ A เนี่ยเป็นมองเห็นเนาะ เป็นเมทริกซ์3คูณ3มา โอเคป่ะ แล้วมันมี A inverse มา เราก็ลองครับ A inverse ข้อ 1ข้อ 2ข้อ 3ข้อ 4 มาA inverse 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 มา โอเคป่ะเราก็ลองดูครับว่าถ้าเราจะไปหา เมทริกซ์ ตัวนี้ครับ A inverse 3คูณ3เราไปใช้อะไรนะ A inverse เท่ากับ adjoint A หารด้วย det A adjoint คือ cofactor ij transpose ก็คือ cofactor ji เป็นไงเสียเวลาป่ะเสียเวลามากๆเลยแต่ถ้ามันมีตัวเลือก1 2 3 4มาครับ เราก็จับตัวเลือกเนี่ยมาคูณเมทริกซ์ A เลยถ้าตัวไหนหรือข้อไหนออกมาเป็นเอกลักษณ์เนี่ยสมมุติว่าพี่เบิร์ตคูณแล้วครับแล้วก็ได้ตัวข้อไหนดี ข้อ3แล้วกันสมมุติพี่เบิร์ตเอาข้อ3เนี่ยครับ A inverse ถูกป่ะไปคูณ A ตรงเนี้ยและถ้าคำตอบมันได้เอกลักษณ์ออกมาแสดงว่าตัวนี้ครับมันก็เป็นอะไรเลยมันก็เป็น A inverse ได้เลยโอเคป่ะ get ไหมไม่ต้องไปหา cofactor JI หาร det A เลยซึ่งมันเสียเวลาเราสามารถนำสมบัติตรงนี้ครับไปสามารถเช็ค choice ได้เลยก็คือ A inverse คูณ A เท่ากับ I ก็คือเอกลักษณ์หรือว่า A คูณ A inverse ก็เท่ากับเอกลักษณ์เช่นกันสามารถเช็ค choice ได้ตรงนี้สำคัญมากเนาะโอเคครับ ข้อ 2 เป็นไง inverse แล้ว inverse อีก inverse หายไปเหลือแค่ A โอเค ข้อ3ข้อ 3กาดอกจันไว้เลย สำคัญมาก เป็นไงครับ A B inverse แจกจากอะไรหลังมาหน้าเป็น B inverse แล้วก็ A inverse นั่นเองโอเค คล้ายๆคล้ายๆแจกไอตัว transpose เห็นปะต่อไปสมมุติพี่เบิร์ดยกตัวอย่างเป็นตรงนี้ครับเป็น A B C แล้วก็ inverse ล่ะ มันก็ต้องเป็นอะไรมันก็ต้องเป็น C inverse B inverse แล้วก็ A inverse นั่นเองโอเคปะสบายๆเนาะสบายๆไม่มีอะไร ต่อไป อันนี้เป็นไงครับสลับที่กันได้ invert ก่อนแล้วค่อย transpose กับ transpose ก่อนแล้วค่อย invert เท่ากัน โอเค invert ก่อนแล้วค่อยยกกำลัง n กับยกกำลัง n แล้วค่อย invert เป็นไงเท่ากันโอเคปะ อันนี้น้องจดเพิ่มไปว่า n ต้องเป็นสมาชิกของจำนวนนับ โอเคป่ะ n ใหญ่ก็คือจำนวนนับเคลียร์เนาะ ต่อไป k คือค่าคงที่ครับ คูณ a แล้วก็ invert มันก็จะเป็น k inverse แล้วก็ a inverse นั่นเองยกตัวอย่างครับพี่เบิร์ดยกตัวอย่างสมมติว่าเป็น7คูณกับ a แล้วค่อย invert ถ้าแจกเข้าไปมันก็คือ7ยกกำลังลบ1ถูกป่ะ7ยกกำลังลบ1ก็คือ1ส่วน7นั่นเอง แล้วก็ a inverse โอเค เขียนเนาะมันจะเป็น7ยกกำลังลบ1ก็คือ1ส่วน7โอเคเนาะสบายๆไม่มีอะไรอ่ะมาลุยข้อสอบกันเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพ อันนี้เป็นข้อสอบ N ปี37ครับน้องบอกว่าโหเก่ากึกเลยพี่แต่ว่าทำไมพี่เบิร์ดถึงเอาข้อสอบเก่าๆมาให้เราดูเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแนวเก่าๆที่เราจะสามารถเอาไปต่อยอดโดยการทำข้อสอบสมัยใหม่ได้สบายมากๆเลยโอเคป่ะอ่ะดูกันครับ ตัวนี้กำหนดให้ A เป็นรูปนี้ แล้วก็ B เป็นเมทริกซ์2คูณ2สอดคล้องกับสมการตรงนี้ B คือเมทริกซ์ในข้อใดเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ก่อนครับพี่เบิร์ดลอกสมการนี้มา B A inverse เท่ากับ A transpose เอ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี คำถามแรกคือตรงนี้ครับเรามี A inverse ยัง เฮ้ยยังไม่มีถูกป่ะเรามีแค่เมทริกซ์ A ถ้าเราจะหา A inverse ก็ต้องใช้อะไรครับสลับที่พี่น้องตุ้ยท้องน้องพี่หาร det A ถูกป่ะก็พอหาได้ก็พอหาได้แต่ว่าเราบอกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นนี่นาเราทำแบบนี้ได้เลยเราเอา A เนี่ยเข้าไปคูณได้เลย A คูณข้างหลังฝั่งนี้ A ก็ต้องคูณข้างหลังด้วย โอเคไหมโอเคป่ะตัวนี้คูณกัน A inverse คูณ A ก็จะเป็นเอกลักษณ์มันก็จะได้ B คูณ I แบบนี้ โอเคไหมตัวนี้ก็คือ A transpose แล้วก็คูณ A ไม่มีอะไร เคลียร์ป่ะเคลียร์ป่ะ ไม่มีอะไรเนาะโอเคครับทีนี้ B คูณ I มันก็ต้องได้ B โอเค ทีนี้ทำยังไงต่อ ทีนี้เราก็แอบไปเช็คตรงนี้นิดนึงครับว่า เฮ้ย แล้วถ้า A transpose ล่ะมันคืออะไร พี่เบิร์ตเอาตรงนี้ยัดเข้าไปครับ เอา1ส่วน2ยัดเข้าไป ก็จะได้ A อะไรออกมา เมทริกซ์ A ใหม่ก็จะเป็นลบ1ส่วน2 root 3ส่วน2ลบ root 3ส่วน2แล้วก็ลบ1ส่วน2โอเค A transpose คือเปลี่ยนแถวเป็นหลักเปลี่ยนหลักเป็นแถว แนวนอนพี่เบิร์ตเปลี่ยนเป็นแนวตั้งก็จะได้เป็นอะไรครับลบ1ส่วน2แล้วก็ root 3ส่วน2แบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นลบ root 3ส่วน2แล้วก็ลบ1ส่วน2แบบนี้ โอเคป่ะโอเคป่ะ เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะ ทีนี้เราลองดูครับว่าอ่ะแล้วถ้าสมมุติเราหา inverse อ่ะ หาเล่นๆนะหาเล่นๆ A inverse ถ้าเราหา A inverse เราใช้อะไรครับ สลับที่พี่น้องตุ้ยท้องน้องพี่หาร det A ถูกป่ะดูนะ2คูณ2เนี่ยมันหาง่าย สลับที่พี่น้องตัวนี้ก็สลับกันครับ ก็เป็นลบ1ส่วน2เหมือนกันไม่มันก็เหมือนไม่ได้สลับนั่นเอง ตุ้ยท้องน้องพี่ยัดลบเข้าไปครับ ลบ root 3ส่วน2ยัดลบเข้าไปครับ ลบลบเป็นบวกก็คือ root 3ส่วน2หารด้วย det A อ่ะเราก็หา det A ครับ คูณลงลบคูณขึ้น คูณลงคูณลงก็คือ1ส่วน4ถูกป่ะ คูณขึ้นครับ ได้ลบแน่นอน โอเค แล้วก็ส่วน4 root 3คูณ root 3ก็คือ3ครับ แล้วก็2คูณ2ก็คือ4คูณลงลบคูณขึ้นครับ ก็คือ1ส่วน4ลบลบ1ลบลบ3ส่วน4ก็คือ1ส่วน4บวก3ส่วน4ถูกป่ะ1ส่วน4บวก3ส่วน4ก็จะได้4ส่วน4 4ส่วน4ก็คือ1เพราะฉะนั้นเราจะได้ det A เนี่ยคือ1โอเค เคลียร์ไหม ทีนี้ครับเราไปหา1เนี่ย มันก็คือได้อะไร ได้ตัวเดิมถูกป่ะ เพราะฉะนั้นน้องดูครับ มันก็จะได้ตัวนี้เหมือนเดิม ลบ1ส่วน2ลบ root 3ส่วน2 root 3ส่วน2แล้วก็ลบ1ส่วน2เหมือนเดิมเป๊ะเลยไม่มีอะไร โอเค เคลียร์ป่ะเคลียร์ป่ะ ทีนี้น้องเห็นไหมว่า เฮ้ยเนี่ย A transpose กับ A inverse เป็นไง เหมือนกันเป๊ะเลย ข้อนี้มันบังเอิญนะ มันบังเอิญ พี่เบิร์ตจะทำให้ดูก็คือจะบอกว่ามันบังเอิญไม่มีอะไร A inverse เท่ากับ A transpose ครับ นี่ไงข้อนี้ เพราะฉะนั้นเท่ากัน พี่เบิร์ตก็บอกว่าเฮ้ยตรงนี้เราก็เอาเข้าไปแทนได้เลยดิ มันก็คือ A inverse แล้วก็คูณ A เห็นปะ A inverse คูณ A ก็ออกมาเป็น I เพราะฉะนั้นครับ B เท่ากับ I นั่นเองข้อนี้ ไม่ยากไม่ยาก จบครับ B เป็น I ข้อไหนเป็น I ครับ1001ตอบข้อ1เห็นป่ะจริงๆข้อนี้มันจะต้องทำให้เร็วกว่านี้นะมันจะต้องทำให้เร็วกว่านี้ก็คือน้องเอา A transpose ไปคูณเลยก็ได้ถูกป่ะเอาไปคูณก็เป็นเรียกว่าเป็นอะไรครับเป็นเมทริกซ์2ตัวคูณกันถูกป่ะก็คือแล้วก็ออกมาเป็นคำตอบได้เหมือนกันแต่ข้อนี้หรือน้องจะไปหา inverse ก็ได้แล้วแต่น้องเอาที่น้องทำแล้วรวดเร็วแล้วกันโอเคต่อไป7วิชาสามัญ58ตอนนั้นมันมีช่วงหนึ่งเนาะเขาเรียกว่า7วิชาสามัญต่อมาก็เขาเพิ่มมาเป็น9วิชาสามัญก็ว่ากันไปเนาะให้รู้ว่าอ๋อมันเป็นข้อสอบอันนี้นั่นเอง บอกว่ากำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ครับ3คูณ3 AIJ AIJ แล้วก็บอก det มา det A เท่ากับ10หา B โทษทีเขาให้ถ้า B เท่ากับก้อนนี้หา det A บวก B คำถามคือแจก det ได้ไหม แจกได้ปะไม่ได้ถูกปะใครบอกว่าได้นี่งานเข้าเลยเพราะว่าพี่เบิร์ดบอกว่าอะไรใช้กฎอะไรครับ block law ไงถ้าแจกเข้าไปเป็น det A คูณ det B ผิดทันทีโอเค ทีนี้ทำยังไงล่ะเราก็บอกว่าอ้าวทำไงดีสมมุติก่อนได้ไหมสมมุตินี่ A เป็นเมทริกซ์3คูณ3คูณ3พี่เบิร์ดก็สมมุติมาครับ A เท่ากับ ปึ๊บแบบนี้ A 1 1 A 1 2 A 1 3ถูกป่ะ เพราะว่าเป็น A I J แบบนี้เคลียร์เนาะ A อะไรครับ A 2 1 A 2 2พี่เบิร์ดว่าข้อนี้ดีมากเลย2 3โอเค3 1 3 2 3 3 keyword มันคือตรงไหน keyword มันคือตรงนี้ไง det เป็น10เราต้องพยายามจัดรูปให้มันอยู่ในรูปนี้ให้ได้ ทำยังไงอ่ะทำยังไง เราก็ลองดูครับเราก็ลองดูครับว่าตัวเนี้ยถ้า เราจับมาบวกกันหน้าตาจะเป็นยังไง ถ้าเราจับมาบวกกันเนาะ a บวก b เพราะว่าตรงนี้เขาหา det a บวก b โอเค พี่เบิร์ดจะ เอา a มาบวกกับ b ครับ ลองดูแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็น a 1 1 a 1 2 a 1 3ถูกป่ะเพราะว่าบวก0นี่ โอเค ต่อไปครับตัวนี้บวกกันครับเราก็จะได้อะไร a 2 1บวกด้วย 2 a 1 1โอเคป่ะทำยังไงทำยังไง ตัวนี้มันคือแถวที่2หลักที่1เนาะ a 2 1 บวกด้วย 2a11 ตัวนี้ก็เป็น a22 ครับ บวกด้วย 2a12 โอเคตัวนี้เป็น a23 บวกด้วย 2a13 เลขนิดนึงนะโอเค แถวนี้ครับ a31 บวก a31 ก็จะเป็น 2a31 a32 บวก a32 เป็น 2a32 a33 บวก a33 เป็น 2a33 เอ้าน้องบอกว่าเฮ้ยพี่แล้วมันจะทำยังไงอ่ะน้องจำเรื่องไอ้ row operation ได้ปะที่การเอาเป็นไง สลับเป็นไงครับสลับ1ครั้ง det ติดลบ1ครั้งถูกป่ะเอาค่าคงที่ไปคูณ det ก็ต้องเปลี่ยนตามนั้นถูกป่ะเอาค่าคงที่ไปคูณก่อนแล้วค่อยบวกดูซิว่าไอ้แถวที่คูณเนี่ยเปลี่ยนไหมถ้าแถวที่คูณไม่เปลี่ยนก็ det ไม่เปลี่ยนแถวที่คูณเปลี่ยน det เปลี่ยนจำได้เนาะใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูเลยโอเค อ่ะทีนี้เรามาดูครับว่าเราจะทำยังไงนี่ไงแถวที่1เป็นไงเหมือนเดิมถูกป่ะไม่ได้ทำอะไรเลย แถวที่2เนี่ยมันคืออะไรแถวที่2ตัวนี้ A21 เนี่ยเหมือนเดิมถูกป่ะตัวนี้เราเรียกว่า R2 ไง บวกอะไรอ่ะ 2A11 ก็คือ2เท่าถูกป่ะ 2A12 คือ2เท่าก็คือ 2R1 เคลียร์ป่ะ โอเคป่ะเอาค่าคงที่ไปคูณก่อนแล้วค่อยบวกแถวที่2ไม่เปลี่ยนแถวที่2ไม่เปลี่ยนเป็นไงครับ det ไม่เปลี่ยน det ไม่เปลี่ยนหรือว่า det คงเดิม โอเค อันที่3ล่ะอันที่3คืออะไรแถวที่3คือ เอา2ไปคูณอะไรครับเอา2ไปคูณแถวที่3เราเรียกว่า 2R3 ค่าคงที่ไปคูณแสดงว่าเป็นไงครับ det ก็ต้องเป็นไง det คูณ2นั่นเอง โอเคป่ะเอาค่าคงที่ไปคูณแถวหรือหลักใดๆ det ก็ต้องคูณด้วยเพราะฉะนั้นครับจบแล้วครับ det A บวก B เราก็จะได้อะไร2คูณด้วย det เดิม det เดิมคือ10ก็คือ2คูณ10เท่ากับ20นั่นเองจบครับแค่นี้มันดูเหมือนยากมากเลยนะแต่ว่ามันใช้สมบัติแค่นี้จริงๆจบเลยตอบ20เรียบร้อย แล้วเชื่อเลยว่าน้องหลายคนเนี่ยบอกว่าพี่ไม่ค่อยชอบเรื่อง row operation เลยเพราะว่ามันดูแล้วมันเข้าใจยากถูกป่ะแต่ว่าพี่เบิร์ตบอกว่าเฮ้ยน้อง มันก็ใช้ไอ้หลักการ3ข้อที่ให้ไปอ่ะไม่มีอะไรเลยสลับแถวหรือหลักใดหลักหนึ่งเด็ดก็ติดลบ1ครั้งถูกป่ะ เอาค่าคงที่ไปคูณนี่คือข้อ2เอาค่าคงที่ไปคูณแถวหรือหลักใดๆเด็ดก็คูณด้วยโอเค อันที่3คือเอาค่าคงที่ไปคูณแล้วค่อยจับไปบวกก็ดูซิว่าไอ้ตัวที่คูณเนี่ยมันเปลี่ยนไหม อันที่คูณไม่เปลี่ยนหรือว่า 2R1 ไม่เปลี่ยนแสดงว่า det ก็คือคงเดิมนั่นเองโอเคใครจำไม่ได้ก็ ลองย้อนกลับไปดูแบบฝึกหัดตรงนั้นที่พี่เบิร์ตสรุปให้เนาะแนวข้อสอบตรงนั้นที่สรุปให้แล้วก็กลับมาทำข้อนี้ใหม่นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะไปเรียนสมบัติเพิ่มเติมของ adjoint กันครับผมเอ้าไปลุยกันเลยจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ตนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ตลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ตขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ